ได้ไหมยืนนี่ค่ะลูกขออนุญาตนะ
เดี๋ยวเราขยับเข้าไป
เอ๊ะมาเจี๊ยบมา
เจี๊ยบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ลูก
ว้าวมีสายใหม่ด้วย
น้องเกลเธอทำคุณแม่นิดนึงลูกโอเค
อ๋ออยากยืนใกล้ๆเจี๊ยบนั่งตรงนี้ได้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อได้ปะ
มาได้
มาน้องลุกก่อน
มาเกลมาค่ะลูก
ต้องเฉียงเนาะเจี๊ยบเนาะ
ชิดเลยจ้ะชิดเลยจ้ะมันมีแก๊ปแล้วมันจะ
เฮ้ยแม่พี่
มันอยู่ใต้โต๊ะได้ไหม
ได้มันดันมาอย่างนี้ได้
เดี๋ยวแม่ยืนอุดตรงนี้เอง
ชมยืนได้ไหม
แม่กลัวน้องตกหลกลงไปในรูนี้
เจี๊ยบดู
เริ่มเลยค่ะ
เจี๊ยบ
อ่ะประกบอยู่นี่ค่ะป้าเจี๊ยบบล็อกหลังประกบ
เอาละ
ค่ะ
อ๋อโอเคเอาต้องมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
อ่ะแม่ติดให้เอาไหมน้องอยากติดไหม
อ่ะเริ่มเลยนะครับอ่ะพี่ชมเป็นยังไงบ้างกับวันนี้การเปิดตัวแบรนด์น้ำหอม
ค่ะก็ดีใจค่ะก็เป็นโปรเจกต์ที่ก็คุยกันหลังบ้านมายาวนานพอสมควรค่ะวันนี้ก็สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างก็ ดีใจค่ะภูมิใจด้วย
กว่าจะตัดสินใจรับงานมาเพราะว่าพี่ตายบอกว่ารอมา3 ปี
ไม่หรอกคือจริงๆอ่ะมันเหมือนมันติดเรื่องทางเทคนิคอยู่มากกว่าแต่ว่า ก็คุยกันตลอดได้ center หน่อยใช่ไหมค่ะ ก็คุยกันตลอดเพียงแต่ว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เพิ่งจะมากลางปีที่แล้วที่มีโอกาสได้ร่วมงาน เอาอันไหนคะ กลิ่นโดนใจไหมลองหรือยังคะเมื่อกี้ได้มีโอกาสใช่ชอบสีไหนคะชมพูอ๋อเป็นคนหวานๆนะ อะไรนะคะ
หอมมากแม่
หอมค่ะขอบคุณค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีก็คือว่า เหมือนก็ใช้มาเยอะอะไรเงี้ยไอ้แบบที่แบบว่ามันเหมือนแบบ ฉุนๆเดินผ่านแล้วหันครอบอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันเลยจุดละผ่านจุดนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยชอบอะไรที่มันแบบว่าเอ้ยมันเบาๆละมุนละมุนเหมือนเป็นแบบเหมือนมันเป็นกลิ่นเราอะแต่ว่ามันดีกว่า
จริงๆแต่ละ
ก็จะมีจ้ะก็จะมี3กลิ่นอย่างสีชมพูเนี่ยก็คือตั้งชื่อว่า God's Favorite นะ ก็คือกลิ่นลูกรักพระเจ้าเลยก็คือแบบเฮ้ยหอมอะไรขนาดนั้นเหมือนเกิดมาแล้วแบบ หอมแบบนี้เลยอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลิ่นแบบสะอาดสะอาดมีโน้ตเป็นแบบเป็น floral แล้วก็ powdery ติดแป้งๆนิดนึง มันเกิดใครคะ Happy Birthday ค่ะ แล้วก็จะมีLucky Clover นะคะก็จะเป็นตัวขวดสีเขียวอันนี้ก็แต่ว่าไม่เขียวนะไม่เป็นน้ำผักไม่ได้เป็นผักชีไม่เป็นใบไม้อะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าสดชื่นเหมือนแบบ feel แบบอาบน้ำมาใหม่ๆแล้วก็ไม่หญิงไม่ชายใช้ได้หมด กลางๆอะไรเงี้ยจริงๆชมว่า มันก็ยูนิเซ็กซ์เกือบจะหมดนะ เพราะขนาดไอ้ขวดสีชมพูเนี่ยชมว่ามันหวานๆหยิ่งๆแต่ก็กลายเป็นว่า เอ้ยก็ ชอบกันหลายคน ชอบทุกเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนั้นไอตัวกลิ่น Lucky Clover ก็ฉีดไปแล้วมันจะปลายมันจะมีความแบบเหมือนเย็นๆนิดนึงค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Wonder Wall Wonder Wall นี่ก็คือขวดฝาสีแดงนะคะ ขวดใสฝาสีแดง
ทำไมต้องเอาหลอดขวดน้ำมาใส่ในนี้
ทำไมต้องเอาหรอ
ค่ะ
แม่
Wonder Wall ก็จะ มีความแบบเปรี้ยวๆ แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะ มันก็จะตัดหวาน โน้ตเขาก็จะเป็น top note เขาก็จะเป็น citrus เป็นส้มอะไรเงี้ย แล้วก็จะเหมือนแบบมีกลิ่นคาราเมลคาราเมลอะไรเงี้ยมาตัดอะไรเงี้ย ก็ได้ทุกเพศเหมือนกัน ค่ะ
อย่างน้องแอบิเกล ใช้ได้ไหม
เอาจริง ๆ ก็ ถามว่าใช้ได้ไหม ด้วยวัยก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือว่า ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราอะตอนเนี้ยด้วยความที่เราแบบเป็นแม่ ก็พอคลอดลูกให้นมอะไรเงี้ยก็คือมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเด็กเขาแบบว่าบอบบางอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าพอตอนนี้เขาเริ่มโตในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะกลับมาใช้พวก product ที่มันมีน้ำหอมมีกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็ควรจะเป็นกลิ่นอ่อนๆเพราะว่าเหมือนเยื่อจมูกอะไรเขามันยังบอบบางอะบางทีเวลาเราฉีดน้ำหอมเยอะๆฉีดฉุนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะบ่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทั้งสามกลิ่นเนี้ยก็คือใช้ได้ลูกลูกไม่ด่า
อย่างเรามีวิธีการฉีดยังไงแบบให้มันติดทนนานไหมอ่ะ
ฉีดยังไงให้ติดทนนานเหรอคะ ก็ ฉีดไปเลย
ที่แบบจัดเต็มเหรอคะ
ฉีดไปเลยเยอะๆ เพราะว่าราคาน้ำหอมมาดามฟินนี่จับต้องได้ นะคะฉีดแบบใช้อาทิตย์ละขวดเราก็ไม่เสียดาย
อันนี้ก็ฉีดเหมือนกันนะครับพี่ชม
ใช่ไหมคะฉีดแบบสัดๆไปแต่ว่าถ้าจะเอาจริง ๆ ก็คือชมว่าก็อาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ทาครีมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ฉีดตามจุดชีพจรจริงๆ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว
จำได้ยังจำจุดเรื่องแรก
ค่ะ
ให้คนไหน
ค่ะก็อยากให้
อ้าวทำไมถึงไม่ให้อ่ะ
สำหรับ คนที่เป็นลูกค้ามาดามฟินอยู่แล้วนะคะ ก็ชมก็จะบอกว่าอันนี้เป็น collaboration ที่ชมทำกับทางมาดามฟิน แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ด้วยกลิ่นด้วยแพ็กเกจด้วยคอนเซปต์อะไรเงี้ยทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เหมือนมาดามฟินไม่เคยทำมาก่อน
พี่พอ
ส่วนคนที่ไม่เคยอุดหนุนมาดามฟิน ไม่เคยเป็นลูกค้ามาดามฟินมาก่อนเลย ก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะ ก็ คิดว่ายังไงในสามกลิ่นก็ต้องมีถูกใจแน่นอนสักกลิ่น
ปารีส
ค่ะ
เกลเกล
ก็โอเคค่ะ
ชุดรอบนี้จัดเต็มเหมือนกันนะใช่ไหม
ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆมีแบบสุดบ้างไหมแม่แบบเอ้ยคิดไม่ออกละเพราะเราไปแต่ละปีเราจัด
ไปเรื่อยๆอ๋อ
หลายชุดอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ เพราะว่า ด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นคานหรือ fashion week หรือว่างานอะไรใด ๆ ก็ตาม หรือบางทีอย่างเงี้ยแต่งหน้าทำผมทรงผมอะไรเงี้ย มันทำมาหมดแล้วอะเออค่ะ มันก็คงถ้าจะให้แปลกใหม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็คงเป็นไปได้ยากอะนอกจากโกนหัวเนี่ยแปลกใหม่ อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ บางทีชมว่าก็เอาให้มันสวยนะเวลานั้นดีกว่า เราไม่ได้คิดโจทย์ว่าเอ้ยมันต้องแปลกต้องแหวกหรือว่าต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเอาเป็นว่าให้มันสวยในบริบทนี้ในโจทย์นี้อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีแบบด้วย DNA ของแบรนด์ที่เราไปดูอะไรเงี้ยก็เขาเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วแกจะให้แบบฉีกยังไงก็คือมันมาแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ชมว่า ว่ากันเป็นโชว์ไป
ซึ่งความท้าทายในปีนี้เหรอคะแม่คืออะไร
พี่ชม
ความ
ตรงกลาง
อ๋อโอเคความท้าทายในปีนี้เหรอคะก็ อาจจะมีเรื่องของอากาศอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ชินแล้วอ่ะ เพราะว่ามันหนาวแล้วบางทีก็ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งอะไรเงี้ยในวันเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรคลุมมันก็เสียลุคอะไรเงี้ยใช่ไหมคะลุคก็ลุคสวยๆเขาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าไม่เห็นอะไรเงี้ยก็ทนหนาวกันไปสถานกันไป
ตัวบางๆนี่ก็คือต้องใช้ความอดทนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆก็มันก็คือกระโดดลงจากรถอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าโชว์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นานมากอะไรเงี้ย
อย่างลุคที่ถักเปียหลายๆคนก็แซวว่าเป็นลุคที่แบบ
เรียนสองข้าง
เตียงสองข้าง
อ๋อ
อะไรคนบอกว่าเป็นลุคที่แบบดูแบบเรียบง่ายแต่ดูน่ารักดีโชว์
ค่ะ ก็ตามนั้นเลยก็ชอบค่ะชอบค่ะก็
ชอบไหม
คือบางโชว์มันก็จะเป็นอะไรที่เราอะเหมือนได้ เลือกเอง 100% อะไรเงี้ยมันแล้วแต่เพราะว่าคือถ้าจะอธิบายก็คือว่าเหมือนบางทีก็ เป็น PR แบรนด์จัดให้เราแต่ว่าบางแบรนด์ที่เหมือนลักษณะว่าเราไปเป็นลูกค้า ก็ PR เขาก็จะไม่มาบังคับเราถูกไหมคะเพราะว่าเราเป็นลูกค้าเราก็แต่งตามใจฉันอะไรเงี้ยทำ styling ตามใจเราเพียงแต่ว่าก็ดูบริบทว่าให้มันยังเป็น DNA ของแบรนด์อยู่ให้เกียรติ แบรนด์ให้เกียรติแบบอะไรเงี้ยกันไป
การที่ไปครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าอะไรที่มันเป็นเรา มันก็จะดูเป็นเราเป็นเราอ่ะก็จะดูออกอะว่าเอ้ยอันเนี้ยเราแบบ styling เอง
การที่ไปครั้งนี้ได้มีโอกาสเช็ค feedback ไหมคะ จากแฟนๆจากทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆก็ชมว่าทีมงานอะเช็ค
อืม
ค่ะส่วนชมก็เช็คบ้างไม่เช็คบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่เรียกชมว่าก็ดูในแค่ในแพลตฟอร์มของตัวเอง
อืม
ค่ะไม่ได้ ไปไล่ดูตามเพจอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีเวลา
กระแสที่ว่าถ้าไม่ใช่แม่ชมก็ คิดไม่ออกแล้วใครจะแต่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยินแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆชมก็ไม่ได้รอดทุกอย่างนะคะ ก็ไม่ได้ก็รู้ตัวว่า บางที มันก็มีบางอย่างที่ เราเอาไม่อยู่หรือว่าบางทีมันก็มีบริบทบางอย่างอะไรที่ อันเนี้ยมันเอ้ยตรงนี้มันอีกนิดนึงว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าเราแบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำทุกวันอะมันไม่มีทางที่จะแบบ
ไปทาง
ใช่มันต้องมีวันที่ดีแล้วก็วันในแต่ ถูกไหมเราบางวันเราตื่นมาหัวฟูบางวันตื่นมาหัวอะไรอย่างเงี้ยมันชมว่ามันเป็น เรื่องปกติ
แล้วอย่างน้องเองเริ่มจะชอบการแต่งตัวเหมือนคุณแม่ไหมคะแบบวันนี้มาม่าใส่ชุดนี้อยากจะใส่แบบนี้บ้าง
ก็มีนิดนึงอย่างวันเนี้ยเขาก็แบบเมื่อวานไป fitting ที่บ้านใช่ไหมคะเขาเห็นชุดเขาก็จะแบบ เขาก็เดินตรงๆไม่ได้เขาต้องหมุนตลอดเวลา
ก็สะบัดสะบัด
ก็ต้องเดินหมุนตลอดเวลาเขาก็จะรู้แหละว่าเวลาเขาแบบแต่งตัวสวย เขาก็จะรู้ว่า อันนี้คือเป็นชุดกระโปรงชุดหวานๆนะเขาก็จะ เหมือนจริตเขาก็จะมาอีกอย่างอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันไหนที่เขาแบบแต่งเป็น street เป็นเท่ๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขา inner เขาก็จะเป็นอีกอย่างมาเหมือนกันมา
หรือว่าเขารู้แล้วว่า
แม่ทุกวันอะไรอย่างงี้ไหมคะไปกับแม่บ่อยแม่แต่งตัว
ชมว่าเขาก็รู้แหละแบบแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยเขาก็รู้อะ
มี request ไหมคะแบบ ยังไง แต่ละวัน
ไม่ได้ถึงกับ request นะคะ ตอนนี้ยังถือว่าให้ใส่อะไรก็ยังใส่อยู่อะไรเงี้ย แต่ว่า คิดว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอะสัก6-7 ขวบอะอาจจะเริ่มมีว่า ชอบแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างพี่ๆเขาก็เนี่ยพอสักวัยประมาณเนี้ยก็จะเริ่มมีความชอบแล้วก็เริ่มมีอะไรที่แบบ เป็นของตัวเอง
หรือว่าจะรู้ไหมคะว่าแบบสมมติวันนี้จะต้องมาทำงานแล้วต้องแต่งตัวสวยต้องออกมาทำงานกับคุณแม่แน่เลย
อันเนี้ยเขาก็รู้เขาก็จะรู้แหละว่าเราเขาแต่งอะเขาแต่งว่าถ้าเขามาทำงาน โอเค
มาดามฟิน
เขาก็จะรู้ว่า เนี่ย มาทำงานนะต้องให้ป้าเอกทำผม ต้องให้ป้าเอกเกล้าผมให้ต้องให้ลุงป้อมอ่ะปัดแก้มให้ ใส่ชุดสวยๆอะไรเงี้ยใส่รองเท้าบัลเล่อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้
เริ่มกังวลไหมคะเพราะตอนนี้ก็คือขายเก่งกว่าคุณแม่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเต็มที่เลยค่ะ
พี่สายต้องได้ยินมาดามฟินหอมมาก พี่สายต้องตบรางวัลแล้วล่ะ
อีกรอบนี้
พี่สายได้ยินไหมคะ อังเปาต้องมาแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
บีบมาไหมคะ
อะไรนะ
บีบ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่า จริงๆพยายามไม่อะไรมากเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเด็กมันเยอะก็คือแค่ว่าให้รู้ว่าวันนี้มางานอะไรไม่พูดผิด product อะไรเงี้ย แค่นั้น
เสี่ยวไหม
ใช่
มีเสี่ยว
อย่าคิดว่าเขารู้แหละเขาก็เหมือนเขาเห็น product เห็นขวดน้ำหอมเห็นอะไรเงี้ยเขาก็รู้
พี่ชมขอถามเรื่องแอป ที่ไปออกรายการ
แม่แอฟเหรอ
วันนั้นเป็นไงมวลตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อุ้ยลืมแล้วนะเนี่ยมันสต็อกแบบสักพักหนึ่งละ
ใช่แต่ว่าออกมาแล้ว feedback ดีมากคือแบบว่า
หวานไปหมด
หวานไปหมดทั้งรายการ
on air แล้วใช่ไหม
ใช่เอาเมื่อวาน
ค่ะ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงตอนถ่ายทำ
ปกติก็ปกติตามภาษาคนเป็นแฟนกันนะก็อย่างนั้นนะ
เขาหวานกว่าตอนที่แบบ
ไม่หรอกเราว่าเขาเป็นธรรมชาติเขาเป็นธรรมชาติของเขาอุ้ยฉันพูดได้ไหมว่าเขาเป็นแฟนกัน
เออ พูดไปแล้วค่ะแม่
อ๋อพูดได้
แม่พูดไปแล้ว
จริงๆแม่แอฟก็มีการเก่งมาจากพิธีกรต้องไปเป็นแขกรับเชิญร่วม
เราว่าเขาสบายใจนะ เออสบายใจปะวะ แม่เข้าใจ <laughs> ก็สบายใจก็อย่างน้อยก็ยังเป็นแบบมันก็ยังเป็นพวกเราอ่ะเออ
แต่ละคำถามนี่คือตามสคริปต์หรือว่าคำถามที่เราอยาก เราสงสัยเอง
เอาจริงๆว่าชมมาจำไม่ได้แล้วอะว่าชมถามอะไรแกไปบ้าง
แม่ยกเก้าอี้ออกเลยไงให้เขานั่งด้วยกันอ่ะ
อ๋อแม่ยกเก้าอี้ออกให้เขานั่งด้วยกันเหรอ
เออ
อ๋อเออก็จะนั่งคนละตัวทำไมอะ
แม่เป็นมือชงเหรอคะ
ไม่ได้ชงแต่แบบตลกป่ะ เออตลกป่ะก็แบบเออก็มาสัมภาษณ์คู่กันจะแบบแยกทำไม ไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดอะไรป่ะแบบปกติคนเข้ามาโปรโมทละครเขาก็นั่งด้วยกัน ใช่ป่ะ
อืม
อย่างมุมนี้พี่ชมเคยเห็นพี่แอฟเป็นแบบนี้มาก่อนคะแบบว่าหวานมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆป่ะชมก็ไม่ได้ เห็นช็อตแบบอะไรขนาดนั้นน่ะชมว่ามันปกติมากๆอ่ะ ชมว่าเขาคือชมว่าถ้าเห็นว่ามุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากๆอันเนี้ยชมว่าน่าเป็นห่วงแต่ชมว่าเขาดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูเป็นตัวของตัวเองอะนึกออกป่ะเวลาบางทีเราเห็นแบบอุ้ยแบบหวานมากๆอะไรเงี้ยเราจะแบบ
สงสัยมีความแบบเอ๊ะ
เออมันจะแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขาก็ดูเป็นธรรมชาติของเขาอะ
ด้วยความที่เราเหมือนต้องแต่งหน้าพร้อมกันเห็นความสม่ำเสมอของนนกุลยังไงบ้างกับการที่มาทุกครั้ง
อ๋อเอาจริงๆจะไม่ค่อยได้มานะไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้นอืม
พี่หนุ่มบอกว่าแม่แอปเปลี่ยนไป ต่อปากต่อคำมากขึ้นพูดเร็วขึ้น3 step
อ๋อ ก็ทำงานกับพ่ออะ
เอาเหรอไม่ใช่เพราะเป็นแฟนเป็นนนกุลเหรอทำไมอ่ะ
อ๋อเขาคิดว่าแบบว่า อ๋ออยู่กับเราคนแล้วเปลี่ยนไม่หรอกมั้งชมว่าไม่ใช่อ่ะเพราะว่า ไม่นะไม่
เออ
แต่ชมว่าก็อาจจะด้วยแต่ว่าชมว่าด้วยการที่มาทำสามแซ่บเนี่ยแหละที่แบบว่าเหมือนทำให้แม่ต้องแบบว่า เหมือนแบบต้องเร็วขึ้นต้องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะว่าทั้งเจอพ่อแล้วก็เราด้วยอะไรเงี้ยเออค่ะ
พี่หนุ่มก็มองไปไกลแล้วค่ะว่าถ้าพี่แอฟแต่ง ก็จะใส่ซองสัก1 ล้าน
ค่ะ
สู้ไหมคะแม่ชม
digital footprint นะ แม่ digital footprint นะถ้าแม่พูดปุ๊บ
digital footprint ใช่ไหมดิจิตอล
เออ
เอาเป็นว่า support ไปแน่ซองอะใส่แน่
7 หลักแน่
เออเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอะซองอะใส่อยู่แล้ว
เรื่องนึงที่เป็นไวรัล ที่พี่ยุหรือพี่สายนะจะยกล้อให้เพราะแลกกับ
อ๋อโปเกมอนการ์ดหนึ่งห่อ
เออเป็นไงบ้างนะตอนนั้นเราเห็นคลิปเราตกใจไหมแบบ
ไม่ได้ตกใจหรอกเราก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วนะแต่ว่าพี่สายเขา คือถ้าเทียบกับพี่ยุอะนะเขาจะ
เออ
เรื่องแบบนี้เขาจะช้ากว่า
อ่า
เขาจะมีความแบบเขาก็จะอยู่ ในโลกของเขาอะไรเงี้ยเออก็จะค่อนข้างเขินๆเรื่องแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยอืม
อืม
ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เข้าใจคำว่า
อธิบายแล้วแต่ก็แบบจะเข้าใจดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
แม่ขออีกเรื่องนึงเรื่องพ่อน็อต
ค่ะ
ที่เป็นไวรัลล่าสุดกับชุดนักบอล
อ๋อค่ะ
มันกล้าวใจแค่ไหนแม่
ปกติเห็นตลอด
เห็นได้ไงแม่อธิบายหน่อยเพราะว่ามัน
แม่ขิงนะคะ
เอาผู้ชายก็ใส่ชุดบอลอยู่บ้านป้า
เป็นไงแม่พอน็อตลงทีไรแล้วมันดูหลายคนก็มาวีดมาก้าวใจว่าเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรามีชมไหม
ชมไหมก็ ไม่จริงๆก็ปกติก็ ชมกันไหมเหรอก็อาจจะมีว่า ดูแลตัวเองดีเนาะ
ชมใช่ไหม
ชมไม่เพราะว่าก็บ้าตัวไหนดูบ้าการดูแลตัวเองกันทั้งคู่บ้าเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ แบบถ้าผอมลงแบบ พุงยุบจ๋าลูกว่าไงคะ ขอโทษค่ะเอากระโปรงแม่ออก คือถ้าแบบว่าถ้าผอมลงหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยก็จะชมกัน อยู่แล้ว อันนี้ไม่ทราบอันนี้เราไม่ทราบจริงคือเห็นที่นางลงของตัวเองแค่นั้น
แต่ว่าก็ดีใจนะคะที่มีคนรัก คุณสามีเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ที่เราทำส่ง
ค่ะ รักทั้งครอบครัวนะ
อย่ารักคนเดียวใช่ไหม
อันนี้ประกาศไว้เลย
เป็นการเตือน
เตือนครั้งที่หนึ่ง เม้นได้
รักได้แต่ต้องรัก
แต่อย่าอิน เม้นได้แต่อย่า inbox
ก็ดูแลตัวเองก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าก็พอกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ ทั้งออกกำลังกายเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยก็ค่อยๆปรับไปจากที่ อย่างคุณน็อตเนี่ยก็จากที่แบบ เหมือนไม่ซีเรียสอะแล้วก็เหมือนเลิกงานกลับจากโรงงานกินอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือว่าเข้มงวดเรื่องอาหารมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยเรื่องอาหารการกินน้ำมันที่ใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยก็ มันก็โชว์พอมันผ่านไปหลายๆปีมันพอคุมอาหารอะไรเงี้ยมันก็ออกมากับผิวพรรณกับ
ไหนเห็นคนสวยไหนคนสวยร้องเพลงให้ฟังอีกสักรอบได้ไหม
มา
คนสวย
โอเคพี่ถามหน่อยเมื่อกี้เลขเมื่อกี้ออกงวดไหน
ถึงเวลาโชว์
พี่จะได้ซื้อถูก
คนสวยมาร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว
ปี2 พ.ศ. 2600
คนสวยร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว
ที่มาของเลขเหรอ
เอาใหม่นะคะ
เกลขอเลขหน่อยค่ะเลข3ตัว
เมื่อกี้น้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ
ไหนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ น้องเกลร้องเพลงหน่อยค่ะร้องเพลง
น้องเกลพี่กล้อง
ได้เลย
รออยู่
ตรงนู้นหันหน้าทางนู้น อ่ะ
2 3
ทำท่ายังไงคะ
อันนี้คือ
เออ
อันนี้เขาดูมาจากที่เราเต้นหรือว่า
ดูคลิปที่ยุเต้น
อ่า
ดูคลิปที่ยุเต้นอีกทีนึง
แล้วพี่ชมจะเอาคลิปที่เราเต้นให้เขาดูไหม เราก็มีตำนานอยู่ไง
แม่ก็เต้นเพลงเป๊ะมาก
เออ
โอ้ยตายแล้วผ่านหมดพี่ผ่าน
ไม่ มันต้องเป็นแบบนี้
อ่ะอินเสิร์ตค่ะ
นะ อ่ะเบบีให้คุณแม่อุ้มหน่อย
มาเร็วมาเร็วให้คุณแม่อุ้ม
มีบางกล้องไม่เห็น
บ๊ายบาย ได้
อ่ะเดี๋ยวดิวกับไมค์ก่อนดิวกับไมค์ก่อน
มันต้องหนีบอ่ะเดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบนิ้วแล้วเอา
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะน้องเกลชอบเลขอะไรคะ
ได้แล้วโอเคเรียบร้อยเก่งมากเก่งมาก
โอเค
เดี๋ยวตกอ่ะเดี๋ยวตกอ่ะ
ตาคุณแม่อุ้มแล้ว
เสิร์ฟพัดลมแล้วเร็วเสิร์ฟพัดลมแล้ว
โอเค ตาแม่เหรอ
แม่
อะไรตาเกล
เกมมา bye bye พี่เขาก่อนเร็ว
ตาแม่อีกแล้วเหรอ
แม่เต้นบ้าง
ตาแม่
แม่ต้องร้องเพลง
เอา
โอ้นี่ ไม่อาตาเกล
ตาเกล
มาให้คุณแม่อุ้มใส่กล้องนี้ก่อนแล้ว
มาเร็ว bye bye กล้องก่อนเร็วลูกมา
เต้นใส่
bye bye กล้องฝั่งนี้กล้องฝั่งนี้มองไม่เห็นน้องเกล
bye bye ลูก bye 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 กล้อง
bye
bye bye กล้อง
bye bye กล้องนี้ก่อน
bye bye กล้องก่อน bye bye
bye
เกลเกลกล้อง